กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ก็ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้โอ้โหคนโทรมาเยอะมาก
ครับ เยอะมากนะฮะตั้งแต่นะฮะ <laughs> ทำทำก็เรียกว่าตั้งแต่การสร้างพระมาเนี่ยผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็โทรเข้ามาพร้อมๆกันหลากสายอันนั้นต้องขออภัยผมได้ยินได้ฟังเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าน้องทีมงานในช่วงนี้ก็แบ่งส่วนกันไปอยู่ในงาน พี เอส ไอ บ้างแล้วก็อยู่ทำหน้าที่ในการรับสายฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวใจเย็นเดี๋ยวเวลา
อ่าอยู่ที่ด้วย ค่ะ
จบรายการก็ได้โทรมาพร้อมๆกันเลยนะฮะทีมงานเราเป็นสิบนะครับรับสามเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นั่งอยู่พร้อมๆกัน
นะจะได้พร้อมๆ
ใช
กลัวสง่สารนะฮะโทรเข้ามาแล้วไม่ได้อ่าไม่ได้ดูคือว่าไม่ได้รับสายไม่ได้ว่าไม่ดูแลนะฮะแต่ว่าคิดถึงผมไปฟังนะเมื่อกี้นะครับ
อืม อืมนะก็ใครอยากจะมีโอกาสได้ทั้งเช่าบูชาเหรียญรวมไปถึงล็อกเก็ตเองก็ตามก็โทรเข้ามาสอบถามทีมงานหรือว่าจะลงทะเบียนกันได้นะแต่ว่าถ้าโทรไม่ติดโทรย้ำซ้ำอีกรับรองว่าติดแน่นอนนะคะแล้วก็ตอนนี้สำหรับหนังสือลายเซ็นดีลิขิตเลยก็เหลืออีกแค่สองเล่มเท่านั้นที่อาจารย์จะมอบให้
อืม ครับ ครับ ก็ได้ ครับ ครับ
รีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะมาเอสเอ็ม
ครับ
เอส กันต่อเลยค่ะ
มาที่คุณ
เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะนะคุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบนะสวัสดีค่ะครูหัตถา
คุณสวัสดีอ๋อครับชื่อสวัสดีครับคุณครู
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เลขบ้านห้าหกแปดอยากทราบวิธีบูชารักยมและเจ้าที่ค่ะ
อ่ะบูชารักยมไม่ง่ายเลยนะครับนะฮะขึ้นไปสีปักชามคู่หนึ่งนะครับแล้วก็บูชานะครับอาจจะเป็นง่ายๆนะครับผลไม้ตามตำรับเตโชธาตุนะครับ อ่าก็จะมีทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะและไข่ต้มนะครับไข่ต้มแล้วก็รวมถึงนะถ้ามีโอกาสแล้วนะฮะให้บูชาครั้งแรกเนี่ยจุดสิบสองดอกบอกกล่าวศรีคุรุเทพนะนะหรือแม้แต่บรมครูพ่อแก่ปู่ฤาษีแล้วค่อยบอกว่าบอกกล่าวน้องรักยมนะแต่ถ้ามีพระภูมิเทวานะรับเทียบเชิญไปคล้ายๆกันบูชาคล้ายๆน้องกุมารทองนะครับอ่า
จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณชานุวิทย์
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เหนื่อยกับบริวารขอพรจากครูหัตถาหน่อยครับแปลลายเซ็นได้แล้ว
ขอพรอย่างเดียวน้อยไปวันนี้เป็นวัน
ค่ะ
คล้ายวันที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆไปฉะนั้นแล้วคุณชาญวิทย์รับหนังสือลายเซ็นหนึ่งเล่มไปนะพร้อมกับลายเซ็นด้วยนะครับยังไงก็ตามนะเมื่อได้ลายเซ็นแล้วนะครับก็เอาตำรับตำรานี้ไปศึกษาแล้วก็มีโอกาสก็ไหว้บอกกล่าวนะครับขออาราธนาบารมีพระศิวลีในเล่มมีบอกด้วยนะครับว่าพระศิวลีประจำวันเป็นอย่างไรฉะนั้นแล้วมอบให้คุณชาญวิทย์หนึ่งเล่มแล้วกัน
จ้ะ
นะครับ
นะเอาล่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ ผูกแม่ย่านางรถแล้วเนี่ยพอตรุษจีนต้องบูชาอย่างไรเลขทะเบียน สี่ห้าศูน เก้า
ตรุษจีนก็ต้องเตะเอียให้ตัวเองเตะเอียก็คือให้ทรัพย์ให้ปัจจัยจริงๆนะฮะในช่วงเตะเอียนะครับคือเขาจะมีเงินนะเป็นเงินฝันถุงเงินที่นะเราถือว่าให้เป็นเงินมงคลกับรถลานั้นเนี่ยนะฮะอาจจะพับเป็นตัวนกก็ได้นะหรือแม้แต่ท่านอาจจะมีโอกาสได้ลงอักขระเตโชธาตุแล้วไปไว้ในรถลาของท่านนะฮะบีบแตรสักสามครั้งแล้วก็ขึ้นมาลัยจะเป็นดอกดาวเรืองดอกรักดอกบานพะโลยดีครับนะครับคันนี้เลยสี่ห้าศูนย์เก้านะครับ
อืม อืม จ้ะ อ่ะเอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณชนทิชาขอลายเซ็นให้ทุกอย่างสมหวังเลยค่ะ
สมหวังนะครับคุณชนทิชาครับนะครับความสมหวังเกิดขึ้นตั้งแต่มีแรงศรัทธาแรงศรัทธามาพร้อมกับปาฏิหาริย์ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
โอเคไหมม้วย
โอเคเลยค่ะ
<laughs> ครับโอเคนะ
<laughs> เลขบ้านเช่า
ครับ
อ่า คุณกิติพงษ์เนาะเลขบ้านเช่า
ครับ
สี่แปดทับหกแปด เปิดเป็นร้านวัดสายตาประกอบแว่น ดีหรือเปล่า
นะครับเดี๋ยวขยับแว่นก่อนแว่นอาจารย์ก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะ <laughs> มาใช่แล้ว
ของหนูก็หักเหมือนกัน
เขาขอดูเฉยๆเขาไม่ได้เราเอาฟังดูดีนะไม่ต้องเอามานะครับนะฮะหยอกเล่นนิดนึงเพราะเขาเป็นคนขำขัน
อ๋อ ค่ะ
คือบ้านนี้ก็บอกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ดีตลอดไอการประกอบแว่นของคุณก็เป็นศาสตร์และศิลป์เป็นคนที่
อืม
entertain แล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีอยู่แล้วนะฉะนั้นแล้วบูชาอะไรดีนะครับแนะนำบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือเทพเจ้าชัยสิงเอียะนะครับทีนี้เขาบอกว่าเน้นเรื่องโชคลาภเพราะลาภสักการะทั้งหลายทั้งปวงเป็นตัวเลขหรือเป็นลาภที่เรื่องการเงินทองไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะส่งเทพเจ้าชัยสิงเอียะให้หนึ่งองค์นะครับนะฮะนั่นแหละ
ค่ะ พิเศษอีกแล้ว
พิเศษอีกแล้วนะครับบ้านนี้ดีครับลายเซ็นเสริมโชค
นะอ่ะ จ้ะ ค่ะคุณกิติพงศ์
อ่าครับ ครับกิติพงษ์นะ
สำหรับหนังสือเหลืออีกหนึ่งท่านนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะมีโอกาสลุ้นเป็นผู้โชคดี
เนี่ยฮะ
หรือจะมีเซอร์ไพรส์จากอาจารย์อีกนี่ก็ต้องรอลุ้นกันดูแต่ว่ารีบส่ง
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ แต่ว่าตอนนี้มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกุลชาค่ะ
อืมคุณราชาครับ
คุณกุลชาอ่ะ ได้ส่งทั้งลายเซ็นนะเข้ามา
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวกันก่อนเลยดีกว่า
มาวิเคราะห์กัน ครับมาดูกันนะครับจากลายเซ็นที่ส่งเข้ามาให้นะครับเป็นลายเซ็นที่เหมือนว่าจะเซ็นธาตุดินได้ดีโดยเฉพาะตัวกอไก่นะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะเด่นชัดแต่ว่าพอมาช่วงเรื่องของบริวารตรงกลางลายเซ็นนั้นมีซ้ำซ้อนระวังเรื่องของการป่วยเจ็บแล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินจะมีความซ้ำซ้อนให้ระวังนิดนึงกับเรื่องเครือญาติคนใกล้ชิดไม่รู้ใจจะมีการป่วยอย่างต่อเนื่องซึ่งผมเองว่าต้องเสียเงินเสียทองนั้นในช่วงนี้แล้วเป็นเป็นในหายนะครับเป็นยังนะครับเรื่องหนี้นะแล้วก็เรื่องของปัญหาสุขภาพอนามัยอาจจะเป็นเกิดขึ้นกับตัวคนเองหรือคนใกล้ชิดนะครับอันนี้ลายเซ็นพวกนี้ต้องแก้ไขอ่ะครับมาเป็นคำถามเลยเชิญเลยครับอยากทราบเรื่องอะไรครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ คือตอนเนี้ยค่ะเอ่อสุขภาพของคุณพ่ออะค่ะ
ฮะ
คือไม่ค่อย
อืม
อืม
ดี
ครับคุณพ่อชื่ออะไรครับขออนุญาตนิดนึง
ค่ะ คุณพ่อชื่อจรัญค่ะ
สลันนะครับ ครับอ่าแล้วถามต่อเลยครับ
ค่ะคือคืออาการป่วยของคุณพ่อค่ะมีคือตอนนี้เอ่อท่านผ่าตัดเพิ่งจะกลับบ้านนะคะได้สัก
อืม
อืม
ยี่สิบวันแล้วแล้วก็อยากถามว่าเออหลังจากนี้ไปเนี่ยแกจะมีอาการแบบว่าเจ็บตรงอื่นอีกไหมอะคะเพราะว่าแกเป็นคนที่ผ่าตัดบ่อยมาก
อ้าวฟัง ฟังใช่ผ่าคือผมก็เลยบอกให้คุณเนี่ยให้ระวังการผ่าตัดซ้ำซ้อนอย่างทั้งสองครั้งซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยคนละที่คนละทางกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกมีอีกด้วยผมว่าตั้งสารคุณพ่อเนาะบางครั้งเนี่ยมันเหมือนว่าท่านเองท่านก็อ่อนล้าโรยแรงแต่ว่ายังต้องทนต้องสู้นะครับซึ่งผมก็ก็ปีนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวบอกเลยครับว่าไม่ใช่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ โอ้
นะฮะใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วต้นต้นปีก็จะมีอีกครับแล้วรวมถึงนะฮะฟังนะช่วงประมาณกันยาก็จะมีเจาะอีกนะเจาะจนท่านเบื่อนะ
ค่ะจะอ่า
อืม
บางที
โอ้
นะฮะแล้วผมว่าไม่นั่นถึงทั้งสามสี่ครั้งเนี่ยนะฮะในชีวิตเนี้ย
โอ้
คือเยอะมากไอ้คุณลูกก็เหนื่อยเพราะว่าระวังนะลายเซ็นของคุณอะปัญหาเรื่องหนี้สินจะเกิดขึ้นมันเป็นแรงพัวพันที่เกิดขึ้นไม่ใช่เงินค่ารักษานะแต่มันเป็นเรื่องราวของคนที่ทำธุรกิจแล้วถูกบดบังหรือแม้แต่การลงทุนแล้วให้ให้แล้วไม่ได้คืนนะครับมันจะเจออย่างเงี้ยจนเราเซ็งเราเบื่อแต่พอกลับมาเราจะเอากำลังอกกำลังใจนะฮะเราเองก็ไม่ได้รับเพราะว่าเราต้องไปให้นะดูแลคุณพ่อต่อ
อืม ใช
ซึ่งนะตรงนี้มันทีก็เหนื่อยครับนะฮะ
่
ครับ
อืมค่ะ
อืม
อืม
ใช่เลย
แต่ให้ให้ถือศีลแปดนิดนึงอ่าให้คุณถือศีลแปดแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยนะครับมีโอกาสให้ทำสังฆทานอุทิศหรือเวชภัณฑ์ยานะครับให้กับวัดหรืออ่าสำนักสงฆ์ที่ใดก็ตามนะที่มีพระอยู่นะอาจจะเป็นเวชภัณฑ์ยาก็ได้ถวายไปนะครับยาสามัญประจำบ้านอะไรเงี้ยนะครับลองทำดูแล้วก็จะมีผลดีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณราชาต้องเปลี่ยนลายเซ็นใหม่นะครับ
ต้องเปลี่ยนลายเซ็นใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จะให้คล้ายๆคุณแหละแต่ว่าต้องมีฐานล่างแล้วก็ขีดข้างบนนะฮะส่งเสริมเรื่องของธาตุลมนั่นคือเรื่องการเงินนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
เอาล่ะเนาะ
อ่า
ครับ อ่าว่ามาครับอีกหนึ่งข้อครับ
ค่ะ
คือคือคือหนูว่ารับราชการจะมีโอกาสได้ย้ายกลับบ้านไหมคะ
ยังครับนะปัญหาอยู่นะฮะยังมีปัญหาอยู่จริงๆกลับมาดีกว่าอยู่นะแล้วรู้สึกอะไรหลายๆอย่างจะสะดวกเพราะว่าเราเองยังไม่พร้อมในเรื่องของการที่อยู่นี่อย่างต่อเนื่องซึ่งผมเล็งไว้เนี่ยประมาณนะถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะฤดูการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาหรือธันวาช่วงนั้นจะได้ข่าวดีครับ
ตอนนี้ โอเคค่ะขอบคุณ
เนาะรอมาตั้ง
อืม
มากเลยค่ะ
นานแล้วนี่รอมาหลายปีแล้วเนาะครับรอไปนิดนึงเดี๋ยวก็ข่าวดีมาครับนะคุณกุลชาครับ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
เนาะครับอืม
เอาล่ะนะคะอยากที่จะมีโอกาสพูดคุยแบบนี้ก็สามารถที่จะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะ
ถูกต้องครับ
มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลย คุณวลีรัตน์ เลขทะเบียน เจ็ดสี่ห้าสองนะ
ครับ
ควรบูชาอะไร
เดี๋ยวก่อนเน้นคนรักใกล้วันวาเลนไทน์
อ๋อให้อ่ะคนรักด้วย
ควรจะบูชาอะไรให้คนรักจะได้รักเรามากๆไม่ใช่คนรักก็คือเขามีคนรักอยู่
อืม ค่ะ มีคู่ คู่
แล้วจะบูชาอะไรให้คู่เขา
อ๋อค่ะ
อันนี้ต้องให้คู่หน่อยไหม
อา
นะครับวันนี้ผมมอบนะฮะอันนี้เหรียญ พระพุทธปฏิหารแต่เป็นเนื้อทองเหลืองธรรมดานะที่ทำพิธีใหญ่มาเลยนะครับมอบให้หนึ่งเหรียญจะได้คู่รักรัก
ค่ะ อืม อืม
ปฏิหาร
อา
โอเคไหม
โอเคเลยค่ะ
เคยฟังเพลงนี้ไหม
รักปาฏิหาริย์เลยนะคะเดี๋ยวใครอยากจะมีโอกาสมีคู่รักปาฏิหาริย์แบบนี้
เอาอะไรครับนะ ครับ ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาอีกจ้ะ
ใช่เลยครับเพราะทีมงานเราฟังบ่อยรักปฏิหาร
อ๋อ แล้วก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ
นะปฏิหารครูปฏิหารพระมักจะเกิดขึ้นกับชีวิตบ่อยๆ
ค่ะ
นะฮะครับ
ลายเซ็นคุณวรีรัตน์ค่ะ วันนี้เราจะมีแต่รอยยิ้มกันเพราะเราไปมอบรอยยิ้มกันมาแล้ว
ครับ เอาต้องมอบกันเยอะนะมวยครับนะฮะจะได้มีความสุขกันนะครับ
ได้ค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวันวันชัน
อ่าวันอะไรเอ่ยครับ
สั่งซื้อหนังสือได้อย่างไรคะ
ไม่ขายให้ฟรีครับอ่าแถมให้อีกหนึ่งนะครับ
อ้าวหนึ่งท่าน เอาท่านสุดท้ายเลย
ครบยัง อ๋อ
ท่านสุดท้ายเลย
คือ บางท่านอยากได้ผมไม่ขายครับคนอื่นก็คงอยากจะขายเนาะ
ค่ะ
มีแม้ท่านผู้ชมผมก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะฮะในช่องทีวีสี่เหลี่ยมนะฮะอยากจะซื้ออยากจะขาย
นี่ให้อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวผมก็จะให้แต่เล่มนี้เล่มครูนะครับหายากขึ้นแล้วต้องเก็บเพราะผมเพิ่งออกมาได้สองเล่ม
ค่ะ ค่ะ
เล่มใหม่สิบสี่กุมภารักปาฏิหาริย์เจอกันที่เหนือเขื่อนลำตะคองจะมีทั้งวี
อืม
ซี ดี แล้วก็หนังสือโอ้โหหนามาก
ค่ะ
สองร้อยหกสิบกว่าหน้าฉะนั้นช่วยอุดหนุนกันหน่อยเลยกันนะรักควรถาต้องมีหนังสือคนละเล่มนะครับนะครับรถไปหลายคัน
จ้ะ ใช่เราไปร่วมกันด้วยนะจะได้เก็บไว้ด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
อ่ะ แล้วก็ อ๋อ โอเค ลายเซ็นได้แล้วไม่ให้แล้วจ้ะ
ให้ฟรีๆไม่เอาสตังค์ครับอืม
เอส เอ็มเอสต่อมาค่ะ
ครับ
คุณน้อยสำริดเรอเป็นประจำเพราะอะไรคะ
อ๋อเรือเรือทักกรักเธอไง
อ๋อ โอ้ ข้างในยิ้มหัวเราะกันใหญ่เลย
ดีฟังให้ครับคุณน้อยเดี๋ยวก่อนนะฟังนะ
<chuckles> เขาบอกว่าวันนี้เรามีความสุขงั้นก็ต้องส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจกันแบบนี้นั่นเองนะ อ่ะ คุณ คุณน้อยสำริดเดี๋ยวให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้ด้วย เดี๋ยววิเคราะห์เรื่องราวกันด้วยนะ เป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะแป๊บหนึ่ง
อืม นะ แล้วก็คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน เพราะว่าอาจารย์กำลังวิเคราะห์อยู่นะคะ สำหรับใครที่อยากที่จะโทรเข้ามาบูชานะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรศัพท์ด้านบนนี้นะคะ ในเรื่องของเหรียญพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันเงินทองนาค
ครับ
แล้วก็
อืม
ล็อกเก็ตบรมครูพระพิราบด้วย
ไม่รักเธออย่างเดียว
อืม
มีปัญหานะฮะคุณเนี่ยจะมีการผ่าเนี่ยฮะที่ว่ามันเป็นปัญหาที่เข้มข้นมากนะจะมีการปัญหาการผ่าหลบช่วงท้องมีปัญหาเรื่องของกระเพาะกระเพาะอาหารเป็นแผลครับ เกิดขึ้น
อืมเรื่องของสุขภาพนะต้องระมัดระวัง
นะฮะ ใช่อันนี้ต้องระวังนะครับคือไม่สนุกอย่างที่ผมบอกแล้วแหละฮะแต่ชีวิตคุณต้องระวังอย่างยิ่งแนะนำเลยครับมากมื้อนะเช้าเช้าเนี่ยทานน้ำชาเข้มๆแล้วก็ตามด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแอปเปิลนะครับหรือว่าประเภทมะเขือเทศนะครับในช่วงเช้าก่อนอาหารแล้วจะช่วยได้เหมือนคุณตั้งใจมีความเครียดแล้วก็ทานอาหารไม่ตรงเวลาเป็นแผลในกระเพาะครับ
อืม
นะฉะนั้นไม่เรือทักแล้วนะ
ค่ะไม่ได้แล้ว
อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ
นะ ก็ต้องไปมีการตรวจเช็คสุขภาพกันด้วยนะคุณน้อย
นะ ครับคุณน้อยนะครับ นะครับคุณน้อยระวังนิดนึงครับ มอบให้เลยเต็มนี้คุณน้อยเลยครับ
อ่า เอส เอ็ม เอสต่อมาค่ะ
ครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับบางครั้งถ้าเห็นอะไรก็จะบอกไปชัดเจนนะครับอ่าครับ
ได้นะคุณสุภโชค
ครับ
ขอลายเซ็นที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไหมครับ
ไม่มีครับลายเซ็นที่ประสบความสำเร็จจากชีวิตมันเริ่มต้นจากกันว่าคิดดีทำดีลายเซ็นเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ถ้าเชื่อแรงศรัทธาครูก็ปฏิบัติดีคิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีฉะนั้นแล้วสุภโชคควรใช้ลายเซ็นนี้เลยนะครับนะฮะคิดดีทำดีก่อนนะแล้วก็จะได้โชคดีกับลายเซ็นนี้ด้วยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะฮะ ลายเซ็นทุกลายเซ็นต้องประกอบในคนที่คนดีแล้วลายเซ็นจะมีพลังครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณ
มาที่คุณคุณวันชัย
คุณวันชัยสุขภาพ
สุขภาพโอ้ตอนนี้ระวังเลยนะฮะโชคใหญ่ๆมีไหมผ่านไปแล้วนะครับนะฮะวันชัยเนี่ยต้องระวังสุขภาพด้านใดคุณเนี่ยต้องระวังเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดจะตีบตันด้านคอนะสังเกตดูเวลาเส้นนะเส้นประสาทมันจะเดินตึ๊บๆเนี่ยข้างซีกขวามือนะเพราะว่าเรื่องของนะฮะหลอดเลือดนะตีบตันอยู่ข้างหนึ่งวิธีออกกำลังกายมากๆแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆมิฉะนั้นจะมีปัญหานะฮะระวังเรื่องของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับมันเกิดขึ้นแล้วนะครับโชคใหญ่มีไหมสองศูนย์ศูนย์หกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับนะครับแนะนำลายเซ็นครับ
ได้นะคุณวันชัย
วันนี้มีแต่รอยยิ้มนะครับแต่ว่าบางคนก็ยิ้มไม่ออกเพราะป่วยเจ็บนี่แหละครับ
ใครมีคำถามส่ง เอส เอ็ม เอสเข้ามาได้นะคะ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาเลยค่ะ
เอ๊ะมหสนี่เป็นอะไรฮะ
หนูว่าแม่ฮ่องสอนหรือเปล่าคะ
นะครับนะ
เดาเอานะ เอส เอ็มเอส ต่อมา
ถ้าไม่ใช่น้องมวยคนเดียวที่ก็ไม่ใช่ผม
ค่ะ
เอามาดู
คุณพิไลวัน
ครับ
ตอนนี้เรียนปริญญาตรีด้านบัญชีอยู่จะประสบความสำเร็จไหมคะ
จริงๆต้องเรียนต่อเนื่องนะพี่ไรวันเนี่ยด้านนี้จริงๆไม่ค่อยถนัดแต่ว่าไปได้สวยนะครับณตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่แต่ก่อนไม่ใช่ฉะนั้นปรับทิศทางหรือเบนเข็มพอไปได้ครับสำเร็จดีฮะ พิไรวันนะครับ
คุณพิไลวันนะ ส่วนใครที่อยากจะลงทะเบียนสอบถามรายละเอียดต่างๆ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ด้านบนนี้นะคะโทรกริ้งกลางได้เลย
นี่เลยครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณปรีดี
อ่ะมา
ขอลายเซ็นที่เป็นความก้าวหน้าในการงาน
ก้าวหน้าเลย
จ้ะวันนี้วันนี้บอกว่าคุณผู้ชมขอลายเซ็นกันเยอะมาก
ครับ โอ้โหขอมากนะน้องม้วนนะฮะคือวันนี้เนี่ยเราแจกกันเยอะเพราะว่าเวลาเรามากนะครับ
เยอะมากจริงๆใช่ค่ะนะดังนั้นก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้
นี่ครับอ่ามาดูกัน
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ พันตำรวจโทหญิงเอกสุปวี
มันจะ จะ คุ้นมากเลยครับ
คุ้นเลยเพราะว่าลายเซ็นได้แล้วล่ะค่ะ
คงได้ลายเซ็นแล้วนะครับ <laughs> นี่ผมก็คุ้นชื่อ
ก็ถามทะเบียนรถเจ็ดสองสองเจ็ดบูชาอะไรดี
ครับ เลขทะเบียนสวยนะครับ <laughs> นะครับเจ็ดสองสองเจ็ดบูชาเลยดีนะครับแนะนำบูชานะครับ อ่าเป็นกุหลาบสีชมพูนะฮะแล้วก็นะอาจจะเป็น พระพิราบก็ได้ครูพระพิราบนะครับบูชาวันไหนดีบูชาในวันเสาร์นะครับนะถ้ายังไม่ได้ให้ฟรีๆนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ช่วยมาเยอะแล้วนะครับในส่วนต่างๆก็ขอให้สิ่งต่างนะครับผ่านพ้นในอโชคลาภมีด้วยนะครับฉะนั้นรุ่นได้เลยนะฮะเป็นตำรวจก็รวยได้เหมือนกันนั้นโชคลาภอาจจะเป็นเรื่องของการงานปรับขยับปรับเปลี่ยนนะฮะเรื่องของหน้าที่งานที่นะปรับขึ้นมาฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับจะเป็นสารวัตรหรือท่านรองเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณอมรพงศ์ขอลายเซ็นค่ะ
ครับ อืมมาเลยครับคุณอมรพงศ์
ใครมีคำถามส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือว่าอยากจะทราบว่าชื่อนี้หรืออาชีพนี้ควรจะออกแบบลายเซ็นแบบไหนก็ส่งมาที่
เนี่ยฮะ ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นั่นเองนะคะมากันที่
อ่าครับ
เอส เอ็ม เอส
มาต่อเลยครับ
ต่อมาเลย คุณปริทัศน์นะคะจะได้งานใหม่ช่วงเดือนไหนบูชาอะไรช่วยทีค่ะ
อืมได้เลยครับ อ่าคุณปริทัศน์เอาเรื่องของงานก่อนงานโดดเด่นเดือนนี้เลยครับฉะนั้นข่าวดีอีกไม่กี่วันนี่แหละครับนะก็อาจจะได้ข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาแล้วฉะนั้นไม่เกินอีกหนึ่งสัปดาห์ข่าวดีมาแน่ๆสีมงคลนะครับเป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้าส่งเสริมเติมเต็มเรื่องการเงินและก็เรื่องการงานนะครับลายเซ็นมอบให้เลยครับ
อืม จ้ะ
นะฮะบางท่านเนี่ยก็จะชื่อมาแต่บางท่านก็มีหลากหลายอาชีพนะครับรวมถึงบางทีก็มีผสมมาในเรื่องของพระเดชพระคุณเจ้า
อืมใช่
ซึ่งผมเองบอกว่าถ้าเป็นพระนะฮะอาจจะมอบแค่นะลายเซ็นนะครับแต่ว่าจะให้ผมไปทำพิธีเสริมเติมเต็มก็เป็นขอเป็นพิธีเจ้าพิธีอย่างเดียว
อืม
นะอย่างอื่นคงทำไม่ได้เกินวันนี้ครับนะฮะ
ค่ะเอสเอ็มเอส
ครับ
ต่อมาค่ะ คุณพิมพิชาค่ะค้าขายอะไรดีแล้วก็ตั้งตัวได้มาได้เมื่อไหร่จะรวย
ครับ เน้นคำว่ารวยขอให้รวยตั้งแต่ชมรายการผมเลยเลยครับ <laughs> มือสาธุเลยอ่ะพิมพิชาฟังก่อนนะครับค้าขายอะไรดีเป็นเน้นเรื่องของเสื้อผ้าและก็รองเท้าไปได้ดีนะครับแต่ถ้าไปอาหารการกินแป๊กครับไม่คุ้มค่าไม่น่าลงทุนโอเคไหมครับอ่ะมาดูลายเซ็นเป็นยังไงดี
คุณพิมพิชา
ครับ
ทุกชื่อนะคะที่คุณผู้ชมส่งเอส
ครับ
เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีการออกแบบลายเซ็นจากอาจารย์หรือแม้กระทั่งเรื่องของอาชีพเองก็ตามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เอส
นี่แหละฮะ ครับมาดูกัน
เอ็ม เอสต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะคุณอุไรวัน
กับ
ทำอาชีพอะไรถึงจะดีแล้วก็ขอเลขมงคลด้วย
อาชีพเยอะมากวันนี้นะครับอุไรวันนะครับอาอาชีพในหน้ามาอีกแล้วอาชีพในหน้าหรือแม้แต่คุณทำเรื่องอาหารได้นะครับเรื่องแต่ต้องเป็นของน้ำนะครับก็จะไปได้ดีไปได้สวยแต่ถ้าเป็นงานประจำไม่เหลือนะครับตังเก็บไม่อยู่เลขมงคลของคุณก็จะเป็นนะครับ
เอาใช่ อืม
เลขสองและเลขเก้านะครับให้อยู่ในเลขบ้านทะเบียนรถเบอร์โทรอยากได้ลายเซ็นมอบให้เลยครับคุณอุไรวัน พรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะ มันเหมือนลืมเนี่ยพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะอย่ารู้ว่าวันอาทิตย์นะใจร้อน
มาหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ จ้า
จะลืมวันที่หนึ่งกุมภาไปเจอครูอัฐานนะครับในการสร้างนะสิ่งใหญ่นะครับนะโดยเฉพาะโบสถ์นี้จะได้สำเร็จเสร็จสิ้นกันครับ
อืม อืมนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่ง เอสเอ็มเอส
ครับ
เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวหรือว่าออกแบบลายเซ็นกันได้รวมไปถึงตอนนี้ใครที่อยากจะบูชาหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งเหรียญหรือว่าล็อกเก็ตนะคะโทรเข้าไปกริ้งกลางสอบถามกับทางทีมงานได้เลย
ครับ เดี๋ยวเราจะไปรอต่อนะครับครับ
นะเอาล่ะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ